สวัสดีครับสาระพันจิ๊บเจอตัว ZOOMER X แล้วครับมีปัญหานะครับ ก็เลยอยากแบ่งปันนะครับสำหรับแฟนคลับเก่าใหม่ที่ เพิ่งจะเข้ามานะครับ ก็จะได้รู้ปัญหาแก้ปัญหา บางทีแก้ปัญหาเองได้นะครับเผื่อมีเครื่องมือนะครับ ก็คือปัญหาคือรถสตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ อ้าวเปิดแบตค้างไว้เมื่อคืนลืมนะครับ เดี๋ยวผมถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อนนะครับ ครับผมก็จะค้างวงจรสตาร์ท ให้นะครับสัก 5 นาทีนะครับเวลาดูแก้ปัญหาจะได้ไม่ต้อง หยุดกล้องนานนะครับ เดี๋ยวไล่คร่าวๆให้ดูนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ก็จะมี สายสีแดงนะครับผ่านฟิวส์หลัก 15 แอมป์นะครับ เปลี่ยนสีเป็น แดงขาวนะครับ ผ่านฟิวส์รองนะครับ 10 แอมป์ มี 3 แยกนะครับไปทางนี้ก่อนนะครับ ผ่านฟิวส์รองแล้วเปลี่ยนสีอีก เป็นแดงเหลืองนะครับ ไปที่รีเลย์หลักนะครับ รีเลย์หลัก ไปไม่ได้นะครับรีเลย์หลักจะไปไหนครับถ้าไปได้ เปลี่ยนสีออกจากรีเลย์หลักนะครับเข้าเหลืองเข้าแดงเหลือง ออกดำนะครับ ออกเป็นดำออกจากรีเลย์หลักนะครับ รถรุ่นนี้จะมีรีเลย์หลักตั้งอยู่ติดตั้งไว้ตรงไหนแถวแถว น่าจะแถวแถวหลังไฟหน้านะครับ ยังไม่ได้ถอดเท่าไหร่นะครับ ZOOMER X ตอนอบรมก็อบรมเรื่องอื่นนะครับ เป็นสีดำนะครับ ผ่านสวิตช์เบรกหน้าหลังนะครับต่อขนานกันแบบนี้นะครับ ถ้ากำเบรกติดนะครับเปลี่ยนสีเป็นเขียวเหลืองนะครับ ไปที่สวิตช์สตาร์ทสวิตช์แฮนด์นะครับ กดสตาร์ทปุ๊บวิ่งลง ground นะครับ ออกเข้าเขียวเหลืองออก เหลืองเขียวดูสิครับ ผมก็ค้างวงจรไว้งี้ซูมดูเอานะครับ เข้ากล่อง ECU ECU มาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ธรรมดานะครับ เมื่อกี้3แยกนะครับ สามแยกนี้มาจากไหนครับมาจากแผ่นชาร์จนะครับแดงขาวนะครับ แบตเตอรี่ก็คือเอาไปใช้ด้วยชาร์จเข้ามาเก็บด้วยนะครับ ครับ พูดไปก็มีคนเข้ามาครับ แผ่นชาร์จ ออกจากแผ่นชาร์จแดงขาวนะครับ ทั้งชาร์จเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็วิ่งออกไปใช้งานเป็น2แหล่งพลังงานนะครับ อีกแผ่นชาร์จก็จะมีสายไฟที่มาจากล้อแม่เหล็กนะครับแต่เขาไม่ได้วาดให้ดูมันจะเยอะจะสับสนนะครับ ขาวแดงนี่มาจากแผ่นชาร์จ แล้วก็วิ่ง อยู่มาต่อเข้าระหว่างฟิวหลักกับฟิวรองนะครับ ดูนะครับ ไม่ได้ไปต่ออยู่ด้านหน้า ฟิวนะครับอันนี้อยู่หลังฟิวหลักหน้าฟิวรองนะครับอยู่ประมาณนี้ช่วงกึ่งกลางนะครับ ไฟ ก็ จะวิ่งไปชาร์จ ทำไมต้องใส่15แอมป์เห็นไหมครับแอมป์มันต่างกัน เพื่อให้ขาดยากขึ้นเพราะว่าทั้งเอาไปใช้งาน หลากหลายนะครับแต่เป็น ไฟ ที่ไปใช้กับ ไฟสัญญาณก็จะใช้แค่10แอมป์นะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เขาโชว์คือ แดงดำนะครับจากแผ่นชาร์จ ผ่าน สวิตช์กุญแจนะครับ ออกเป็นดำนะครับ ออกเป็นดำนะครับมาที่ รีเลย์หลักและก็ รีเลย์สตาร์ทนะครับเส้นเดียวกันเห็นไหมครับ งงไหมครับเยอะนะครับ มี3แยก4แยกเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยว พูดผิดพูดถูก นะครับ สามแยกตรงนี้ก็ต่อมานะครับเข้า ECU เข้าไปเลี้ยงกล่องสีดำเห็นไหมครับ ECU อาจจะเยอะกว่านี้นะครับแต่เขาโชว์เฉพาะสายที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อผ่านมารีเลย์หลักนะครับ ลงกราวที่กล่องให้กล่องสั่งเป็นสี ขาวดำนะครับขาวดำรีเลย์หลัก รีเลย์สตาร์ทกล่องสั่งเป็นสี เหลืองดำนะครับ ลงกราวนะครับ กล่องไม่ให้ลงกราวนะก็คือสตาร์ทไม่ได้นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับไม่เหมือนคลิก125นะครับยังเป็นมอเตอร์ธรรมดา มีแปรงถ่านนะครับ ก็ มีเขียวเป็น ground ที่ตัวมอเตอร์ แล้วก็ ground ที่โครงเป็น เขียวขาวนะครับ เส้นใหญ่นะครับ เส้นนี้ก็เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่ เส้นที่จะไปมอเตอร์สตาร์ทต้องเส้นใหญ่ เส้นแดงใหญ่นะครับ มานี่มารอที่รีเลย์สตาร์ทนะครับ ข้ามไม่ได้ แล้วก็ปล่อยไฟมาที่มอเตอร์วงจรครบวงจรลง ground ที่ตัวในตัวมอเตอร์เลยสตาร์ทได้นะครับ แต่รีเลย์นะครับ จะเห็นว่ารีเลย์ สตาร์ทเนี่ยต้องมาอาศัย ECU ให้ลง ground นะครับECU ให้ลง ground ก็ด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ขาตั้งข้างนะครับ ขาตั้งข้างสีอะไรครับ สี เขียวขาวนะครับ ลง ground ลง ground สีเขียวนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มีสวิตช์ขาตั้งข้างแต่เข้าไปใน ECU นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ท่านไม่ได้เจอหน้างานเจอปัญหาก็เปิดคลิปนี้ดูวงจรนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ข้างล่างก็ เขาอธิบายไว้ ตามนี้เลยครับ ซูมอ่านดูนะครับ แต่จะ ค้างกล้องไว้หน่อยสัก 4-5 นาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูปัญหาที่ตัวรถต่อนะครับ เอาละครับหลังจากดูวงจรนะครับมีวงจรแล้ว มาดูหน้างานนะครับ ผมก็มีไขควงตัวเก่งนะครับเพื่อจะเช็คตัวไฟว่ามันไปถึงไหนนะครับ อันดับแรกเช็คไขควงก่อนใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับแบตเตอรี่ ผ่านฟิวส์ผ่านอะไรแล้วกดแต่ดูนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปิดดูฟิวส์ก็คือ ฟิวส์ไม่ขาดแต่ปัญหาที่พบอีกอย่างหนึ่งนะครับในหลายๆรุ่นทั้งสกูปปี้ คลิก125นะครับแล้วนี่มา ZOOMER X ก็คือ กำเบรกแล้วสตาร์ทไม่ได้นะครับดูนะครับเปิดกุญแจปัญหา ซึ่งก็อาจจะต้องมี คุยกับเจ้าของรถมามีเพิ่มเติมซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่า เป็นอะไรนะครับก็คือ กำเบรกได้ข้างเดียวตอนนี้นะครับข้างขวา นะครับกดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับอันนี้ เบรกโดนล็อกด้วยสายก็คือเบรกซ้ายนะครับทำงานแต่ไฟฟ้าส่งไปที่หลอดแล้วนะครับ ส่งไปหลอดไฟท้ายแล้วไฟท้ายติดก็คือกำเบรกแล้ว แต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับก็เลย ไม่มีมือถ่ายทำก็เลยเอายางมารัดนะครับ ตอนนี้ กดสวิตช์สตาร์ทเปิดกุญแจแล้วได้ยินเสียงรีเลย์ดังแก๊กแก๊กแก๊ก เราก็ง่ายเลยนะครับโอเครีเลย์ทำงานนะครับนี่รีเลย์สตาร์ทนะครับ ฟิวหลักฟิวรอง ฟิวหลักฟิวรองนะครับ ผู้ตรวจสอบ ตามวงจรพวกรีเลย์พวกอะไรไม่รู้ติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ZOOMER X เพราะว่า เป็นคันที่2ที่เข้ามา service นะครับ ก็คงรีเลย์หลักรีเลย์รองก็คงจะอยู่ใน คอนโซลตัวหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับถ้าเจอปัญหาเดี๋ยวค่อยดูคลิปอีกแล้วกันนะครับ ผมก็เอาไขควงมาจิ้มที่ ขั้วบวกมอเตอร์สตาร์ทนี่ครับมอเตอร์สตาร์ทไฟมาเส้นนี้นะครับ ตามสีสายที่บอกไปเมื่อกี้ ตามวงจรนะครับไขควงจิ้มเข้าไป มิเตอร์ก็ได้นะครับมัลติมิเตอร์แต่ยุ่งยาก ไขควงจะง่ายนะครับ ลองกดสตาร์ทนะครับ นี่นะครับไฟมาแล้วนะครับ แต่มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ อย่างนี้ก็แสดงว่า มอเตอร์มีปัญหานะครับ มอเตอร์มีปัญหามอเตอร์ DC มอเตอร์ 12 โวลต์นี่ส่วนมากมันจะมีแปลงถ่านนะครับข้างในเคยถอดให้ดู นะครับมีแปลงถ่านที่นี้ลักษณะนี้คือถ่าน หมด นะครับแต่ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับเพราะว่าเคยซ่อมไปแล้วมันไม่จบนะครับ เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ ถ้าคุณอยู่ไกลปืนเที่ยงนะครับ ลอง ดัดแปลง นะครับแปลงถ่านก็ลองดูนะครับถอด เปลี่ยนได้นะครับแปลงถ่าน2อัน ประมาณนี้ครับผมก็ได้ไป ออเดอร์มอเตอร์มานะครับ เปลี่ยนนะครับ ดูนะครับเปลี่ยนมอเตอร์แล้วจะโอเคไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนมอเตอร์ก่อนครับ เอาละครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดูนะครับกดสตาร์ทถ้ามอเตอร์หมุนนะครับ แต่ไม่ติดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือวงจรสตาร์ทนะครับ ก็ สุดท้ายขอขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับคนใหม่คนเก่านะครับอวยพรขอให้ ประสบแต่โชคดีรอดพ้นจากภาวะวิกฤตในครั้งนี้นะครับโควิด -19 นะครับ เก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ รักษาตัวนะครับขอให้ท่านโชคดีที่แฟนคลับที่ติดตามสาระพันคลิปเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับถ้าไม่ติดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคมอเตอร์หมุนนะครับ แต่ไม่ติดนะครับก็คงต้องไล่เช็คระบบอื่นนะครับ สำหรับการสตาร์ท ที่มีปัญหาการไล่ก็ประมาณนี้นะครับมีวงจรให้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับที่เปิดร้านนะครับทำมาหากิน พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ